ฟังสบายกับสวทสงขลา เพลงเพราะกับวันสบายสบาย ฟังได้ทาง แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม
สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาของรายการฟังสบายกับสวทสงขลาในวันสบายๆแบบนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังนำเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมค่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของการขยายระยะเวลาสินเชื่อ Re-Open ธุรกิจโรงแรมและธุรกิจที่เกี่ยวข้องเตรียมที่จะรับการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า ค่ะ นับตั้งแต่คณะรัฐมนตรีเขามีมติค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Re-Open ธุรกิจโรงแรมและ Supply Chain ของโรงแรมค่ะวงเงินโครงการ ห้าพัน ล้านบาทเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในธุรกิจโรงแรมและสาขาที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมค่ะซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้าซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะหลายพื้นที่ทั่วประเทศก็เริ่มกลับมาดำเนินกิจการกิจกรรมตามปกติกันแล้วทางคณะรัฐมนตรีค่ะจึงได้เห็นชอบการปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการดังกล่าวค่ะเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในธุรกิจของโรงแรมและก็ supply chain ของโรงแรมค่ะให้สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างทั่วถึงและก็ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นโดยให้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโครงการค่ะทั้งในส่วนของคุณสมบัติผู้กู้การขยายวัตถุประสงค์ค่ะเรื่องของการให้สินเชื่อรวมไปถึงระยะเวลาชำระเงินกู้และระยะเวลาสำหรับรับคำขอสินเชื่อให้มีความครอบคลุมและก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองโดยเขาจะมีการขยายระยะเวลารับคำขอสินเชื่อค่ะผู้ฟังจากเดิมเนี่ยคือเขากำหนดไว้เมื่อวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเขาก็มีการขยายเวลาค่ะไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือจนกว่าวงเงินสินเชื่อรวมในโครงการเนี่ยจะหมดนะคุณผู้ฟัง ทั้งนี้ค่ะหลักเกณฑ์รวมไปถึงเงื่อนไขอื่นๆรวมทั้งเรื่องของกรอบวงเงินงบประมาณชดเชยเนี่ยก็ยังคงเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการที่ทางคณะรัฐมนตรีค่ะได้ให้ความเห็นชอบไว้ตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะใครที่สนใจคุณผู้ฟังตอนนี้ยังสามารถจะรับคำขอสินเชื่อได้นะคะเขาขยายเวลาให้แล้วล่ะไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ